Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้เช่นเดิมนะครับ วันเสาร์นะฮะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekend Entrepreneur หรือผู้ประกอบการวันหยุดนะครับ รายการที่ มีจุดประสงค์ที่อยากที่จะทำให้ผู้ฟังนะครับได้มีโอกาสนะครับในการสร้างรายได้ โดยใช้เวลาวันหยุดนะข้อดีของการเป็นผู้ประกอบการวันหยุดคือเราไม่จำเป็นต้องเสี่ยงลาออกนะครับหรือเสี่ยงเลือกที่จะมาเป็นผู้ประกอบการเต็มตัว โดยที่เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะ work ไม่ work มันจะดีไม่ดีนะครับยิ่งเหตุการณ์โควิด สิบเก้า หรือเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยส่วนตัวนะครับผมคิดว่าการมีงานประจำน่าจะช่วยเหลือหรือทำให้ชีวิตเรามั่นคงกว่านะครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่ามีงานประจำเราจะทำรายได้เพิ่มเติมไม่ได้นะครับนั้นผมก็จะเอาเรื่องราวมาฝากนะครับ น่าจะเกือบเกินครึ่งปีแล้วล่ะครับนะ ที่ได้จัดรายการนี้มาต่อเนื่องนะครับถ้าใครเพิ่งเข้ามาฟังเนี่ยผมจะจัด รายการ Weekend Entrepreneur หรือผู้ประกอบการวันหยุดทุกวันเสาร์นะทุกวันเสาร์ให้มันสอดคล้องกับวันหยุดนะครับ วันนี้เนี่ยสิ่งที่จะเอามาฝากนะครับเช่นเดิมนะครับจะแบ่งเป็นสอง part part แรกก็เป็นความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเป็นผู้ประกอบการการสร้างรายได้แล้วก็ part ที่สองก็จะเป็นตัวอย่างของผู้ประกอบการวันหยุดที่เอามาจากหนังสือเอามาจากหลายๆแหล่งนะ เริ่มจาก part แรกเลยนะครับ part แรกเนี่ยผมจะเอาเรื่องราวที่มาจากหนังสือเล่มเดิมนะครับ The Side Hustle นะครับของคุณนิกโลเปอร์นะ แต่มาผมเอามา apply ใส่ประสบการณ์ส่วนตัวเข้าไปด้วยนะครับก็คือแนวทางการสร้างรายได้จาก บล็อกจากเพจจาก Platform ของเรานะในหนังสือเขาไม่ได้ใส่ชื่อนี้นะ เขาใช้คำบอกว่า รายได้จาก audience audience ก็คือคนที่ติดตามผลงานเรานั่นเองนะครับแต่ว่ามันมันคือแบบเดียวกันคอนเซปต์ของการสร้างรายได้ในรูปแบบนี้เนี่ยคือเราจะต้องสร้าง Platform สร้างกลุ่มสร้างฐานแล้วกันนะถ้าใช้ถ้าใช้ศัพท์อีกแบบหนึ่งคือช่างสร้างฐานขึ้นมานะฐานในรูปแบบแบบไหนผมยกตัวอย่างนะครับเช่นบล็อกนะเราเขียนบทความอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็จะมีผู้ติดตามในบล็อกเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับหรือเพจนะครับเพจก็คือ Facebook เนี่ยแหละครับเราเปิดเพจแล้วก็พูดเรื่องราวเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราสนใจสิ่งที่เราชอบเนี่ยเขียนไปเรื่อยๆก็จะมีผู้ติดตามมากขึ้นเรื่อยๆนะ หรือ Platform อื่นๆเช่น YouTube Twitter Instagram Blockdit คือหลากหลาย Platform อะครับ Platform ก็คือที่ที่คนจะสามารถเข้ามาติดตามเราได้นะครับ คราวนี้ ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ส่วนตัวด้วยนะครับ เกือบทุกอันเลยนะว่าเอาแล้วมีคนเข้ามาอ่านเข้ามาฟังเข้ามาดูคลิปเราเข้ามาดูวิดีโอเราเข้ามาดูรูปเราเนี่ย แล้วเราจะได้รายได้ได้ยังไงนะครับ อันที่หนึ่งเลย อันที่หนึ่งคือการจำหน่ายสินค้าหรือบริการนะครับ หลายคนอาจจะคิดถึงเรื่องของการทำหนังสือนะซึ่งใน Weekend Entrepreneur ผมก็เคยเล่าเล่าเรื่องของการทำหนังสือให้ฟังแล้วนะ หนังสือหรือ อีบุ๊กหรืออะไรก็ตามก็เป็นอันที่ผมว่าตรงไปตรงมา เพราะว่า ถ้าสมมุติว่ามันเป็นงานเขียนก็แล้วกันนะ เช่นเรามีเพจเราเขียนทุกวันนะหรือเราจะเขียนบ่อยๆเนี่ยนะ เราก็สามารถจะเอางานเขียนที่เราเขียนในเพจเนี่ยมาเรียบเรียงนะครับ แล้วก็ทำเป็นหนังสือนะครับ จะทำเป็น อีบุ๊กหรือจะทำเป็นพิมพ์ก็ก็ก็ว่ากันไปนะครับ หรือเราเขียนใน Blockdit นะฮะ Blockdit ก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะที่เราสามารถเข้าไปเขียนได้นะ ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่การจำหน่ายสินค้าหรือบริการนี้มันไม่ได้มีแค่ อีบุ๊กอย่างเดียวนะครับ จริงๆมันอาจจะเป็นสินค้าที่เกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่เรานำเสนอนะครับผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราทำเพจท่องเที่ยวใช่ไหมเราเราชอบไปเที่ยวหรือเราชอบถ่ายรูปในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย วันหนึ่งมีคนติดตามเราสัก สองหมื่น สามหมื่น แสนหนึ่งก็แล้วแต่เนี่ย เราอาจจะมีสินค้าหรือมีบริการสนับสนุนผมยกตัวอย่างนะแพ็กเกจพาไปเที่ยวเงี้ย อันนี้เราก็สามารถทำได้นะครับ หรือเราเราทำเพจเกี่ยวกับการถ่ายรูปสอนเทคนิคว่าถ่ายรูปยังไงให้สวย ถ่ายรูปแบบไหนให้ดีนะ เราอาจจะขายอุปกรณ์กล้องก็ได้นะ เพียงแต่ว่ามันก็นิดนึงนะครับ คือคือจริงๆแล้วเราจะขายอะไรก็ได้แหละ ถ้าเกิดเรามีคนติดตามเราเยอะ แต่ถ้าเราไปขายที่มันนอกกลุ่มไปมากๆเนี่ย โอกาสที่เขาจะซื้อก็น้อย เช่น เราทำเพจสอนถ่ายรูป ทำเพจให้ความรู้เกี่ยวกับคนถ่ายรูป แล้วอยู่ดีๆเราจะขาย ขนมอะไรเงี้ย มันก็คงมีแหละ แต่ว่ามันก็จะเริ่มแบบงงๆนิดนึงไงว่า เอ๊ะทำไมเพจถ่ายรูปมาขายขนมนะ หรือเราทำเพจท่องเที่ยวนะ แต่อยู่ดีๆเราไปขาย อุปกรณ์เครื่องครัวเงี้ย มันก็จะแบบหรอ เอ๊ะทำไมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราสามารถเลือกสินค้าหรือบริการของเราเองได้ นี่คือของเราเองเลยนะครับนะ ที่เราจะนำเสนอให้กับคนที่ติดตามเรานะครับ แล้วก็win-win เพราะว่าเขามองเราเป็น domain expert อยู่แล้ว คือคนที่เขียนเพจเรื่องถ่ายรูปเนี่ยเขาก็เชื่อว่าเราเนี่ยต้องมีความรู้เรื่องการถ่ายรูป มีความรู้เรื่องกล้องใช่ไหม ถ้าเรานำเสนอ อุปกรณ์กล้องเนี่ย คนก็มีแนวโน้มที่จะเชื่อเราเยอะ เพราะว่าเขาก็เห็นฝีมือเราติดตามเรา เขาก็เชื่อเราในระดับหนึ่งอยู่แล้วแหละนะ อันนี้ก็เป็น แนวทางที่หนึ่งนะครับในการสร้างรายได้ คราวนี้ มาถึงแนวทางที่สอง เราอาจจะบอกอืมขี้เกียจไปลงทุนนะ ไปสร้างสินค้าหรือสร้างบริการต่างๆ เราจะมีรายได้อะไรได้อีกนะ ถ้าเรามีติดตามมากพอเนี่ยรายได้ที่ สอง จะเข้ามาคือรายได้จากโฆษณาหรือสปอนเซอร์ครับนะ เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างขอยกตัวอย่างต่อ เช่นเราเราทำรีวิวเรื่องท่องเที่ยวเยอะมากเลย มีคนติดตามเป็นแสนเลยในเพจเราใน Blockdit หรือในอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คราวนี้อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเช่นโรงแรมนะครับหรือร้านอาหารอะไรเงี้ยเขาเห็นคนติดตามเราเยอะนี่นา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะมาเป็นสปอนเซอร์ หรืออาจจะมาให้เราเขียนโฆษณาสถานที่ ที่พักให้ สมมุติว่าผมจะรีวิวเรื่องการไปเที่ยวภูเก็ต ซึ่งโหมีคนอ่านเยอะแยะเลย โรงแรมในภูเก็ตก็อุ๊ยไหนๆรีวิวเรื่องนี้แล้วจะรีวิวเรื่องนี้ขอเป็นสปอนเซอร์ได้ไหมช่วยโฆษณาหน่อยได้ไหมแล้วเราก็ เขาก็จะจ่ายค่าโฆษณาให้เราไป เพราะนั้นเนี่ยเราก็ยังรีวิวเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตอนสุดท้ายเราอาจจะทิ้งลิงก์ไว้บอกว่าเอาเป็นว่าถ้าใครอยากไปภูเก็ตแล้วไม่มีที่พักเนี่ยผมแนะนำที่พักกันนี้ หรือเราอาจจะเขียนคอนเทนต์ขึ้นมาเลยสำหรับที่พักนั้นนะเราอาจจะได้ สปอนเซอร์มาว่าเช่น ถ้าเกินคุณมาจองผ่านผ่าน ลิงก์เราคุณจะได้ส่วนลดเท่าไหร่ยังไง แล้วก็ เราก็ดีลกับทางโรงแรมไว้นะครับว่าเขาจะต้องให้ค่าใช้จ่ายที่เรา เขียนคอนเทนต์สปอนเซอร์คอนเทนต์โฆษณาแบบนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถทำได้โดยที่เราไม่ต้องไปจัดทริป เราไม่ต้องไปหาสินค้ามาขายเองนะครับ แต่ว่าเราช่วยคนอื่นเขาขายนะครับ เป็นรายได้จากโฆษณานะครับ หรือบางแพลตฟอร์มเนี่ยเราไม่ต้องไปรอให้บริษัทเขาเข้ามาเองนะครับ คือหลายแพลตฟอร์มเลยเนี่ยเขามีการแบ่งผลประโยชน์จากโฆษณาอยู่แล้ว ผมยกตัวอย่างเช่น YouTube นะ YouTube เนี่ย เวลาเราเข้าไปทำทำคลิปใน YouTube เนี่ย ถ้าเริ่มมีคนมากพอ มีคน engage มีคนฟังอะไรต่างๆเนี่ย แล้วเรามีผมจำไม่ถ้าจำไม่ผิดนะ คือมันมี requirement นิดนึงว่าต้องมีคนตาม subscribe สักประมาณกี่คนเนี่ย แต่ไม่เยอะมากหรอกครับ เราเราสามารถทำได้ ถ้าผิดขออภัยนะ คิดว่าพันคนเนี่ย เราสามารถจะเปิดการสร้างรายได้ได้เลยนะครับ ซึ่งไม่ยากอะไร ถ้าใครทำไม่เป็นเนี่ยลองไป search หา ในคลิปก็ได้ ผมว่าคลิปก็มีหรือในหนังสือเยอะแยะเลยครับ หนังสือภาษาไทยเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ การสร้างรายได้จาก YouTube เนี่ย อันเนี้ยเราไม่ต้องไปรอให้บริษัทเขามาติดต่อกับเราโดยตรงเนี่ยแต่ว่าถ้า คนฟังเรามากพอใช่ไหม YouTube ก็มาลงให้เองฮะ แล้วเขาก็มีอัลกอริทึมในการคิดแหละว่าเฮ้ยมันมีคนฟังกี่คนนะครับ มีฟังมากน้อยแค่ไหน แล้วเราได้ส่วนแบ่ง ค่าโฆษณามากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางของการสร้างรายได้นะ อันนี้เป็นทางที่สองนะ ทางที่ สาม ครับ คือรายได้จาก affiliation affiliation คล้ายๆโฆษณา แต่มันเป็นการโฆษณาที่เราจะเขียนเพื่อที่จะลิงก์ไปยังสินค้าหรือบริการนั้นโดยตรง นะ เช่นยกตัวอย่างนะ ผมอาจจะทำเว็บท่องเที่ยวนะครับ แล้วผมอาจจะมีคนที่เข้ามาติดต่อ แต่แทนที่จะให้เขาจะให้โฆษณากล้องเฉยๆเนี่ยก็อาจจะบอกว่า เฮ้ย ลองเขียนรีวิวกล้องแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้เลย ว่าถ้าเกิดซื้อกล้อง ผ่านลิงก์นี้นะฮะสมมุติว่ากล้องตัวละแสนหนึ่งคุณอาจจะเอาไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะคุณเอาไปเลยหมื่นนึงต่อตัวนะครับเพราะนั้น การทำแบบนี้เนี่ยรายได้เราจะมาจาก ค่าคอมมิชชั่นแล้วกันนะครับก็คือส่วนแบ่งนั่นเอง คนซื้อหนึ่งตัว ราคาแสนหนึ่งผมอาจจะได้แค่หมื่นหนึ่งนะครับอ่ะแต่ถ้าเขาซื้อสองตัวผมก็ได้ สองหมื่น เขาซื้อสามตัวผมก็ได้ สามหมื่น อันนี้มันต่างจากค่าโฆษณาใช่ไหมถ้าโฆษณาเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณโฆษณาเอาไปเลยห้า ห้า ห้าพันบาทหมื่นบาท หมื่นห้า สองหมื่น อะไรก็ว่าไปแล้วแต่ที่นะครับเอ่ออันนั้นน่ะคือรายได้ที่มัน fix ออกมาเลยเราเขียนโฆษณาตาม requirement เขานะครับว่าต้องโฆษณาแล้วต้องให้มีคนดูสักกี่คนคนไลค์คนแชร์สักกี่คนอันนั้นก็ทำไปนะแล้วเราก็ได้รายได้ fix มา จะซื้อมากซื้อน้อยอาจจะไม่เกี่ยว เพราะเราทำหน้าที่โฆษณาให้เขาแล้วนะครับแล้วเขาขายได้ดีขายได้ไม่ดีไม่เกี่ยวแต่ถ้าเป็น affiliation เนี่ยเรากลายเป็นเหมือนหุ้นส่วนเขาก็คือ ถ้าไม่มีใครซื้อเลยเราก็ไม่ได้ตังค์เลย แต่ถ้าเกิดเรามีคนเขามีคนซื้อหนึ่งชิ้นเราก็ได้ตังค์ส่วนแบ่งเฉพาะหนึ่งชิ้นนั้น ข้อดีของ affiliation ก็คือว่า รายได้มันไม่จำกัดนะครับถ้าสมมุติเราเขียนได้ดีจริงๆแล้วมันดึงดูดจริงๆนะครับบางทีบางโพสต์หรือว่าบางบทความที่เราเขียนในบล็อกนะครับ มันอาจจะทำรายได้เป็นแสนเป็นล้านเลยก็ได้นะ ถ้าถ้าสินค้ามีคนมาซื้อเยอะมากจากจาก เพจเราจากบล็อกเราใครจะไปรู้ครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราเขียนเนี่ยนะ เขียนเสร็จแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า search ใน Google ก็เจออะไรเงี้ยพอคนมันเข้ามามาอ่านเยอะๆเข้าเนี่ยสมมุติจะซื้อกล้องรุ่นไหนดีแล้วกลายเป็นว่าการเขียนบล็อกของเรามันกลายเป็น เป็น อันดับต้นๆใน Google Search อะคนก็ก็มาคลิกอ่านในบล็อกเราว่าเราแนะนำกล้องไหน แล้วเขาก็อาจจะไปลิงก์ซื้อจากจากบล็อกเราเลยสมมติคนคนอ่านกันเป็นแสนอย่างเงี้ยนะครับสมมุติว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อก็หมื่นคนซื้อแล้วอะ ทั้งคราวนี้รายได้มันจะไหลเข้ามาเรื่อยๆเลยครับนะข้อดีอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเราโฆษณามาอาจจะตอนละหมื่นแล้วจบตอนละ สองหมื่น แล้วจบใช่ไหมแต่ affiliation เนี่ยมันจะสร้างรายได้แบบ passive income อ่ะคือรายได้มันจะเข้ามาเรื่อยๆแล้วเราไม่รู้หรอกเราเขียนไปตั้งนานแล้วห้าปีแล้วสามปีแล้วมันก็ยังขายได้อยู่อะถ้าเกิดคนยังเข้ามา search แล้วยังเจอแล้วก็ยังอ่านของเราอยู่แล้วเผลอๆมีแชร์ให้ด้วยนะแชร์แล้วแนะนำเพื่อนๆว่าเอ้ยใครจะซื้อกล้องใครจะซื้อนู่นซื้อนี่มาแนะนำอ่านอ่านบทความนี้ก่อนอะไรเงี้ยนะอันนั้นก็จะเป็นรายได้แหล่งที่สามนะ รายได้แหล่งที่สี่ครับก็คือค่าสมาชิก คือบางทีเนี่ยถ้าเกิดคอนเทนต์ที่เราเขียนเนี่ยมันพรีเมียมมากๆนะมันเป็นคอนเทนต์ที่แบบหาได้ยากนะมันไม่ใช่อ่านได้ทั่วๆไปเนี่ย คนก็อยากจะเข้าถึงข้อมูลคอนเทนต์แบบนั้นนะคราวนี้ถ้าเราไม่อยากที่จะสร้างรายได้จากสามแหล่งแรกนะครับก็คือไม่อยากจะขายสินค้าไม่อยากจะให้มีสปอนเซอร์ไม่อยากจะมีโฆษณาหรือไม่อยากจะทำ affiliation เนี่ย เนาะ เราอาจจะเก็บค่าสมาชิกก็ได้บอกว่าเอาละ อันนี้เป็นคอนเทนต์ฟรีที่คุณอ่านได้แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะรู้ลึกกว่านี้นะ คุณต้องจ่ายค่าสมาชิกมาเดือนละห้าร้อยเดือนละพันเดือนละเท่าไหร่คุณก็ตั้งเข้าไปใช่ไหม คราวนี้คนที่เขาได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราเขียนนะครับเขาก็อาจจะ willing หรือมีความตั้งใจ ที่จะ subscribe นะเป็น subscription model นั่นเองนะครับ subscribe ก็คือติดตามโดยที่จ่ายค่าสมาชิกมา ซึ่งเขาก็จะได้อะไรที่มันพรีเมียม ไม่ใช่ว่า เฮ้ย สมาชิกได้เท่ากับคนที่ไม่เป็นสมาชิกไอ้อย่างนั้นคนเขาจะไม่จ่ายอยู่แล้วใช่ปะเมื่อเรื่องอะไรจะจ่ายล่ะ ในเมื่อจ่ายแล้วกับไม่จ่ายมันได้เท่ากันนะแต่พอจ่ายแล้วมันได้อะไรที่คนไม่ได้จ่ายเนี่ยไม่ได้เนี่ยเขาก็อยากจะจ่ายนะครับ หรือบางทีนะบางที่เนี่ยเขามีให้เลือกเลย คือระหว่างโฆษณากับสมาชิกผมยกตัวอย่าง YouTube ชัดมาก YouTube เนี่ยบางทีฟังอยู่ก็อาจจะมีโฆษณาแทรก ซึ่งบางคนก็รำคาญ YouTube ก็เลยบอกเอาแบบนี้แม่คุณไม่อยากฟังโฆษณาใช่ไหมคุณรำคาญใช่ไหมคุณ subscribe ไหมล่ะ คุณจ่ายค่าพรีเมียมไหมล่ะ เป็น YouTube Premium อ่ะ คุณจ่ายค่าอ่า subscribe เข้ามาเนี่ย คุณไม่ต้องฟังโฆษณาให้เปลืองแรงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางบางทีบางที่เขาก็กลายเป็นว่าถ้าไม่อยากจะโฆษณารบกวนก็จ่ายสมาชิก แต่ถ้าไม่พร้อมที่จะจ่ายคุณก็ฟังได้นะ แต่คุณต้องมีโฆษณามาแทรกนิดนึง Spotify ก็ทำแบบนี้ นะครับ ก็สรุปให้ฟังนะฮะ ท่านมี audience มีคนติดตาม ท่านอาจจะทำรายได้จากการจำหน่ายสินค้าหรือบริการให้กับคนติดตามนั้นนะครับ ท่านอาจจะทำรายได้จากการรับโฆษณาหรือการรับสปอนเซอร์นะครับ ท่านอาจจะทำรายได้จากการทำ affiliation ต่างๆ อย่างที่ผมบอกเขียนแล้วก็ลิงก์ให้คนไปซื้อนะครับ แล้วเราได้ได้ส่วนแบ่ง และท่านอาจจะทำรายได้จากค่าสมาชิก ถามว่ามันมีแค่สี่รูปแบบนี้เท่านั้นหรือเปล่าคำตอบคือไม่ครับจริง ๆ แล้วมันอาจจะมีรูปแบบอื่นๆ ผมยกตัวอย่างเลยนะครับ ผมเข้าไปเขียนใน Blockdit ผมก็มีรายได้นะ พอคนอ่านเยอะๆ ฟังเยอะๆนะครับในในอย่างในพอดแคสต์เนี่ยมันเขาก็จะมีcriteria นะครับ มีคนไลค์คนแชร์คน reach เยอะเนี่ย มันก็จะได้ดาวได้อะไรมา ซึ่งก็แปลงเป็นเป็นเงินได้นะครับ หรือเดี๋ยวนี้อย่างอย่าง Facebook เองนะครับ เวลาคนไลฟ์นะครับ คนที่ฟังไลฟ์เราแล้วชอบเราเขาอยากสนับสนุนเราเขาสามารถให้ดาวเราได้นะ แล้วดาวนั้นก็แปลงเป็นเงินได้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีรูปแบบอื่นๆนะครับ ขอให้ท่านมีคอนเทนต์ที่ดี แล้วก็เป็นประโยชน์กับคนอื่นก็แล้วกันนะครับ เราก็จะสามารถสร้างรายได้ในในในมุมนั้นได้พอสมควรนะเอาละครับ นั่นคือ part ที่หนึ่งนะครับ เป็นความรู้ต่างๆ ที่อยากจะนำมาฝากนะครับสำหรับ part ที่ สอง ในวันนี้นะครับ จะเป็นในหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับ ผมเอามาจากหนังสือที่ชื่อว่า The Ultimate Side Hustle Book นะครับ ของคุณเอเลนาแวรอนนะครับ วันนี้จะเป็นบทที่ สิบ นะครับในหนังสือเป็นตัวอย่างของการสร้างรายได้แบบพาร์ทไทม์หรือแบบวันหยุดเนี่ยนะครับ โดยหัวข้อเขาเขียนว่า help and fix ก็คือการซ่อมหรือการช่วยเหลือคนนั่นเองนะครับ มาดูบ้างนะมาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง บางอันบางคนบอกดูplain plain นะ แต่จริงๆแล้วพอผมพูด คือถ้าไม่พูดก็อาจจะไม่ได้นึกถึงนะ พอพูดแล้วอาจจะนึกถึงว่าเออจริง ๆ เราทำแบบนั้นได้นี่หว่าทำแบบนี้ได้นี่หว่าอ่ะ อย่างแรกเลย ซ่อมจักรยาน ผมว่าเป็น pain นะ อันนี้ส่วนตัวผมนะ คือปกติเนี่ยเวลาเราจักรยานเราพังเนี่ยอย่างอย่างบ้านผมเนี่ยเพิ่งไปซ่อมมายางแตกขี่ผมขี่จักรยานเกือบทุกเย็นนะนะขี่แล้วยางแตกแล้วทำไงอ่ะ ต้องขนขึ้นรถนะครับ ขนขึ้นรถแล้วก็ขับรถไปหาร้านซ่อมจักรยาน ซึ่งแถวบ้านผมเนี่ยไม่มี ขับรถไกลเลยแหละ หลายโลเลยแหละ กว่าจะเจอไปเจอร้านนึงก็ไม่รับซ่อมมั่งไม่รับปะมั่งโอ้โห คือกลายเป็นซ่อมจักรยานยากนะ จริงๆ ถ้าเราสามารถมีใครที่แบบรับวิ่งเข้ามาซ่อมจักรยานที่บ้านได้เนี่ย ก็อาจจะช่วยได้นะนะครับ บางทีแค่ปะยางแค่อะไรที่มันไม่ได้วุ่นวายมากนะครับ แต่เราก็ต้องมีเครื่องมือเนาะ ในต่างประเทศเผอิญอันนี้มันเป็นรูปแบบเขาเรียกอะไรข้อมูลจากหนังสือต่างประเทศนะครับ เขาบอกว่าเขาชาร์จได้ถึง สิบสี่ เหรียญต่อชั่วโมงทีเดียวนะนะ หลาย ๆ ครั้งเราอาจจะไปรับงานจาก bicycle shop ก็ได้นะครับ ถ้าถ้ามีลิงก์นะครับในการรับงานในลักษณะนี้ หรืออาจจะทำงานในในใน shop ของของของร้านจักรยานเลยก็ได้นะ หรือออกมารับส่วนตัวที่ผมบอกนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าซ่อมจักรยานได้ก็ซ่อมรถนะ ซ่อมรถเนี่ยผมว่าก็เป็น pain อีก รถสตาร์ทไม่ติดที่บ้านเนี่ย คือจะไปอู่ก็ได้ไง แต่ถ้ามันสตาร์ทไม่ติดการไปอู่มันก็ยากแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ถ้ามันแค่แบบเล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ย เราอาจจะหาคนเข้ามาซ่อมได้ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์นะครับนะก็จะช่วยได้ หรือเราจะเปิดร้านซ่อมก็ได้ที่อยู่ใน ชุมชนอะไรเงี้ยนะครับที่ที่มีมีรถจำนวนมากก็ก็สามารถทำได้เอ่อถ้าเรารับซ่อมรถเนี่ยนะครับเราจะได้รายได้ในต่างประเทศเนี่ยสิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด เหรียญต่อชั่วโมง อ่ะบางคนบอกซ่อมรถมันก็ไม่เยอะนะรถมันจะเสียเยอะขนาดไหน ล้างรถก็ได้นะ ก็เช่นเดียวกันนะครับนะล้างรถเนี่ยแต่ถ้าใครบางคนขับรถผ่านที่ล้างอาจจะง่ายหน่อยนะครับถ้าใครอยากให้คนมาล้างที่บ้านอ่าอันนี้อาจจะช่วยได้นะ เราจะได้รายได้นะครับเขาบอกว่า ในต่างประเทศเนี่ยเขาล้างรถเนี่ยสิบเหรียญต่อคันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ แล้วแต่รถอีกเขาบอกถ้าแบบแพงๆก็ถึงห้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเลยนะครับก็ก็แล้วแต่นะ อาจจะไปรับเอ่อทำ หน้าที่หรือทำบริการในลักษณะแบบนี้ได้นะ หรือการเป็นช่างนะอ่าอันนี้ก็ผมผมใช้บริการบ่อยนะครับ คือบางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเนะเช่นการต่อโต๊ะต่อเฟอร์นิเจอร์โต๊ะมันหักเฟอร์นิเจอร์มันพัง คือส่วนตัวก็ทำได้เล็กๆน้อยๆอ่ะถ้าเกิดจะเป็นต่อแบบอีเกียอะไรเงี้ยก็พอไหวบ้าง เอาตรงๆนะอีเกียบางอันยังไม่อยากต่อเองเลย ยังจ้างเขามาต่อเลยฮะ แต่ carpenter ก็คือช่างไม้ช่างช่างต่อเนี่ยก็จะช่วยเราได้ ต่างประเทศเนี่ยได้รายได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญต่อชั่วโมงนะครับ หรือซ่อมคอมพิวเตอร์อ่ะตอนนี้หลายคน work from home นู่นนี่นั่นกล้องมันใช้งานไม่ได้ ไมค์ก็ไม่ดัง ไฟก็ไม่ดี คอมก็เจ๊ง ถ้าเกิดมีบริการวิ่งเข้ามาเนาะเราสามารถจะมา set up ระบบให้ได้หมดเลยเฮ้ยอย่างนี้บางทีก็ผมว่ามี need นะ เพราะบางทีมันก็เป็น pain คนเราทุกคนเนี่ยไม่ได้มีความเชี่ยวชาญทางด้านคอมพิวเตอร์ดี มากมายหรอกฮะ มันก็จะมีตั้งแต่โอ้เด็กรุ่นใหม่อาจจะเชี่ยวชาญสบายมาก อันนี้ผมทำเองเป็น คนรุ่นเก่าๆหน่อยอาจจะต้องการนะครับ รายได้ต่างประเทศนะครับ การซ่อมคอมพิวเตอร์เนี่ยแปดถึงยี่สิบ เหรียญต่อชั่วโมงนะครับ ก็น่าสนใจนะ อันนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังนะครับ ซ่อมไฟอีก electrician อันนี้ก็ส่วนใหญ่คนทั่วๆไปเนี่ยถ้าถ้าเปลี่ยนหลอดไฟเนี่ยผมทำได้ แต่ถ้าเกิดไฟดับแล้วเราไม่รู้ว่ามันดับตรงไหนสายไฟตรงไหนมันลัดวงจรอะไรอันนี้ทำไม่ได้ละ ไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญละ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ช่างไฟฮะก็ก็รับเราแต่เราก็ต้องมี license หรือมีความรู้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีก็จะไปทำบ้านเขาพังหมดนะ รายได้ก็บอก ห้าสิบ เหรียญถึง หนึ่งร้อย เหรียญต่อชั่วโมงขึ้นอยู่กับความซับซ้อนนะครับ หรือแม้กระทั่งนะ รับจ้างทำสวนนะ อ๋ออันนี้ก็น่าสนใจนะครับ คือบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีความรู้ในการปลูกต้นไม้หรือดูแลต้นไม้บางบางประเภทบางอย่างนะครับ นี่เพิ่งล่าสุดผมก็เพิ่งให้คนมาช่วยทำ จัดสวนให้ใหม่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็ถือเป็นรายได้ที่ เอ่อถ้าใครใครมีความชื่นชอบในเรื่องพวกนี้เนี่ยใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ก็ได้ฮะเพราะวันธรรมดาเราทำงานอยู่ใช่ไหม เสาร์อาทิตย์ก็สามารถที่จะมารับจ้างตกแต่งทำสวนอะไรต่างๆ ได้เยอะแยะนะครับ หรืองานทั่วไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้เขาเรียก handy person นะ งานทั่วไปอย่างเช่นจัดจัดโต๊ะจัด ตู้จัดอะไรแบบนี้หรือหรือซ่อมบำรุงอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย เขาบอกก็ vary เนาะบางคนก็คิดถึง หกสิบ เหรียญต่อชั่วโมงนะครับ ก็น่าสนใจนะ โอเคนะครับ ก็จะเป็นงานที่ที่มีการช่วยเหลือต่างๆนะครับโอ้โหอันนี้เป็นเรื่องของเยอะมากเลยนะอ่าเป็นเรื่องของการ เอางี้งานอะไรก็ได้ก็ก็ตามที่คุณต้องการที่คุณทำที่บ้านนะนะสามารถทำเป็นธุรกิจได้หมดเลยนะเขาบอกว่ามีตั้งแต่การงานทาสีบ้าน งานทำความสะอาดบ้าน งานตกแต่งบ้าน งาน install ระบบ ไอ ที อ่ะผมอีกอันนึงนะที่ผมมี pain นะคือระบบไอ้ เราเตอร์ผมอะผมซื้อมาหลายอันแล้วมันต่อแล้วงงมากเลยอะไอ้อย่างเงี้ยคนเข้าไปช่วยได้ หรือแม้กระทั่ง เขาเรียก house sitter นะ house sitter นี่รับรับดูแลบ้านเนี่ยนะ เพราะว่าบางทีเราเดินทางไปไกลๆอ่ะเราก็กลัวโจรขโมยเข้ามาเนี่ย ก็ถ้าเกิดมีคนที่เชื่อใจได้อะสามารถมาดูบ้านให้เราได้นะครับ อาจจะไม่แค่ดูบ้านนะรดน้ำต้นไม้ให้อาหารสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย พวกนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็มีมี มี choice นะครับ มีทางเลือกที่ ทำให้เราสามารถจะ ทำรายได้เพิ่มเติมได้โดยที่มันไม่ได้มี skill อะไรมากมายนะครับ ในต่างประเทศมีแม้กระทั่งการการกวาดใบไม้อะครับ leaf remover เป็นอาชีพได้เลยนะ คือใบไม้มันตกแล้วต้องกวาดทุกวันอะไรเงี้ยเขาก็สามารถทำได้เนาะนะครับ หรือช่างกุญแจอ่าช่างกุญแจ locksmith นะช่างกุญแจเนี่ยบางคนมี pain ครับ ลืมกุญแจไว้ในบ้าน ลืมกุญแจไว้ในอพาร์ตเมนต์พวกช่างกุญแจนี่สามารถที่จะเปิดกุญแจได้ครับ แต่พวกนี้บางทีมันเขาก็กลัวเรื่องมิจฉาชีพใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าในอเมริกาเนี่ยนะบางรัฐเนี่ยคนที่เป็นช่างกุญแจต้องมี license นะครับ คือคุณต้องแบบ มี record ชัดเจนนะ ไม่งั้นเดี๋ยววันหลังคุณก็แอบมา hack แล้วก็ขโมยของเขาได้อะไรเงี้ยนะหรือแม้กระทั่งรับรับบริการช่วยย้ายบ้าน ในประเทศไทยตรงนี้อาจจะมีน้อยนะ แต่ต่างประเทศเนี่ย เราจะเห็นเยอะมากเลยต้องย้ายเข้าหอย้ายออกจากหออะไรเงี้ยมีอาชีพนี้เลย เออ ผมลืมบอกนะครับ พวกรายได้พวกนี้มันจะ vary เนาะอย่างอย่างไอ้เรื่องบ้านเนี่ยมันแล้วแต่งานเลยนะครับ อย่างเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังเรื่อง leaf remover คือคนกวาด ไอ้ตัวใบไม้เนี่ย เจ็ดสิบ เหรียญนะครับ ไม่ไม่ถูกนะฮะในการกวาดครั้งหนึ่งนะครับ หรือช่างกุญแจนี่ก็บอกว่าร้อยเหรียญนะครับนะเข้าไปช่วยช่วยจัดการต่างๆนะครับ โอเคนะฮะ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นพวกช่างน้ำช่างไฟช่างประปาไม่ใช่ช่างน้ำ <laughs> ช่างประปานะหรือทำความสะอาดสระ จัดการ หิมะแต่บ้านเราคงไม่มีนะหิมะอะไรเงี้ยนะฮะหรือจัดการ warehouse ต่างๆนะครับ ก็ผมว่า บางทีเนี่ยเราอาจจะไปคิดอะไรที่มันโอ้โหเยอะแยะมากมายนะ ถ้าเรามีความชอบมีทักษะอยู่ประมาณนึงเนี่ยผมคิดว่าเรา utilize ทักษะเหล่านั้นได้นะครับแล้วก็สร้างรายได้เพิ่มเติมจากรายได้ประจำที่เรามีอยู่นะครับโอเคผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็ยังคงอ่านเล่มนี้ต่อไปเรื่อยๆนะฮะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็คงเอามาฝากได้อีกนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่เราสามารถจะเอาไปทำเป็น Weekend Entrepreneur ได้นะครับโอเคครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.